ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขาผาน้ำย้อย
นาที่เชื่อมือนี้นั่นเลยเปล่าโมทนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสงค์ชำนาญเช่นเคยครับ ตอนนี้เรารถกำลังจะขึ้น ตอนนี้กำลังจะขึ้นเขา
ออกจากผู้เจ้าก็ไปพานำยก
ผาน้ำย้อยครับผม อ่า ไปชมแล้วก็ไป
มือนี่ล่อง
วันนี้ถ้าเกิดว่าอีกไหน
อ่าไหว้พระ
วันที่มานะคือตะปาในเขาอู้เบียว
ครับ ที่ทางขึ้นเขาผาน้ำย้อย
แซ่บแท้แล้วไปต้องเมียนแท้
ครับ
ให้ก็ตั้งเลิกว่าเมียนแท้แล้วลง
ข้างสองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้
มาหาจ้องเออหนังน้ำโหด
พอจ้องเออแต่ซอกับตากะโลกโลโล
ครับ
ไปเรียนเรื่องของให้ไปอยากไปจ้อง
นานะ
ผาน้ำย้อยผาน้ำทิพย์เนาะ
ไปจ้องจ้อง
แม่เตือนแม่เบลจ้อง
ไอ้แก้วใบแล้วบอกโคจ้องแก้วมาให้นะจะมาจ้องคักจ้องเน่
นี่ครับ
วันนี้แก้วใบบอกโคไปจ้อง
ใบบัวแท้ในหลวง
ต้นไม้หลายพี่น้อง
คนก็บ่ได้
ใบใบบัวพื้นบัวแท้บ่นำมาให้ได้ห่อเป็ดบ่ได้ที่บัวดึงนะ
วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวครับอ่ามาชม
มองเบอร์บ่อายศแซ่มารถเด้อเฒ่า
มาไหว้พระ ชมวิว
ไอ้เต้ยกองแน่เจอเวเด็กก็บ้าก็ห่อแล้ว
สวยๆบนภูเขาครับ
มาบายเจดีย์ตัวแน่ก็มาไหว้พระอรหันต์อยู่องค์รถโล ตัวกระเทีย เอโด
ซ้ายโยกขวา
ง่ายกันเด้อเนาะก็หน้ามุดตึกก็ได้ง่าย
ที่ต้องที่เราไปบานเดียวปากก็คือ
อืม
เองติ๊บ
อืมรถเองติ
มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องนี่
น้องไง จอดรถบัสเลยกี่แล้วก็เอ็นแล้วสองแถวสองเลย
เออ มันนี่จะจะโอ้
ครับ
มองไทย
ไอ้
ต้นอันนี้อันน้อง
ไอ้แต่งที่แน่แน่ไอ้แต่งที่แน่แน่ไอ้
มาถึงแล้วครับผมผาน้ำย้อย
ต้นกาแฟน้องนี่
จ้า ป้าน้ำย่อยแต่งที่
ไม่
ไปไปจอดรถบัสดอกสิกี่ให้กี่
ซีรถอันซีรถอันนี้ซีรถไอ้
ว่ากี่
รถ
จวน
ก็รถ
บัสดอก
รับปะก็ได้
รถรถยวนป่าใด
เออไม่จวนรถเออไม่
เออกี่ก็รถจนป่ากี่
ซีรถไอ้ก็รถรับจวนกว่ารับส่ง ก็บอกว่าเอาต่อ เออก็บ่ปะปะแล้วก็ ให้ปะ เออ
โอ้ย
ไอ้ต้นกาแฟมองไปก็แม่
โยกครับโยก
เออ
รู้สึกว่ารุนแรงมากเลย
เอ
โอ
เออ
อ
้
ตายแล้ว
ครับโชเฟอร์เมาเอ็มร้อยพี่น้อง
ตาข้างแต่พี่น้องเอ้ยรถ
โชเฟอร์เมาเอ็มร้อย
พอได้เลยแต่ละ
ต้องทำใจหน่อยครับผม
ลงมาจงบ่ลง
เออน่านะบ่ปะบ่ถึง
บัวไปเด้อแตก
อ่าเข้าเอ่อ
โอ้ยหนังป้าป้าป้าเต้าของใส่โอ้
เหยียบร้อยครับเข้าโค้งแปดสิบ
เด้อ ไม่ แม่
เบาเตอร์มองใส่
เออ
นี่นะไอ้อยากพูดตั้งแต่ปล่อยปล่อย
นี่ครับอ่าไม่ว่าจะ
ปะปะก็รถไปก็รถรับจวนตัวมองไปมอง
ร้านค้าร้านขาย ของที่ระลึก เทียบกับผมนี่
อยากต้นของ
โอ้ยบ่เต่าก้อนไผย้อนมันป้าเฮ้ยของไผของมันนังเตอ
เอาถอยมาถอยถอยถอยยาวถอยยาว ถอยมาเลยครับ
ล่อน ล่อดอบ่เต่า นอกก็ไปคนละไปลอย
พ่อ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 
พอ
อ๋อ
อ้าวจอดครับผมจอด ครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมครับ เข้าไปชมอ่าความสวยงามภายใน อ่าพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลครับผมไปไหว้ขอพรครับ อ่ะตามมาครับผม นี่คือทางเข้านะครับผม โอ้เย็นบรรยากาศร่มรื่นพี่น้องนี่ นี่ครับ ตรงกำแพง ตรงประตูทางเข้าครับ ตรงนี้คือ ภายใน บริเวณภายใน พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลครับ จัดไว้สวยงามมากพี่น้อง นี่ครับ นี่คือ ซุ้มประตูทางเข้าครับผม ตรงนี้น่าจะเป็น บ่อน้ำพุ ครับ ซึ่งก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดครับวันเสาร์ครับ แต่ยังมีประชาชนครับอ่า มาเที่ยวเนาะมาท่องเที่ยวแล้วมาไหว้พระขอพร ครับมาชมความงาม ในบริเวณพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล อ่า อยู่ตลอดครับ นี่ครับสวยงามมากครับผมนี่ นี่ก็ เราก็จะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ครับ อากาศร่มรื่นครับผมขออนุญาตครับผม ขออนุญาต บันทึกภาพนะครับเด้อ พระอาจารย์ พระยามิชัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณ พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลครับผม ลูกหลานมากก็ขออนุญาตบันทึกภาพครับผม นี่ครับ ตรงนี้ หลวงปู่ใหญ่ อายุวัฒนมงคล
อันนั้น มีเงินหน่อย เงินเช้าเงินยัง
เราจะขึ้นไปข้างบน มีทั้งหมดจากสั้นครับผมนี่ ว่ายึดยึดทั้งหมดทั้งจากสั้นครับนี่ หกคน หกสั้น อ่ะ อันนี้ชั้นสองมานี่ โอ้เพิ่นประดับไปสวยงามมากว่ะ สวยงามแห้ง นี่ครับขอลูกขอ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตบันทึก หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ฟั่นบ่ ลูกหลานขอ อนุญาต บันทึก นี่ครับขึ้นมาแล้วครับชั้นที่สามครับผมเนี่ย เดี๋ยวออกมาดูระเบียงครับ อากาศร้อนครับผมอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ นี่คือบริเวณ ชั้นสามครับ
จันซีก็ขึ้นบันได
นี่ครับสวยงามมากครับ เราจะขึ้นไปชั้นที่สี่ครับ ครับ ระหว่างทางเดินเนาะ
ตอนมาให้เติร์ห้าปีบ่ทันเกิดเลยเนี่ย
สวยงามมากครับผม
เอาไว้กันดอตับกันดอเป็น ที่มองเช่เอาเช่
ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวออกไปชมข้างนอกครับผม นี่ครับ วิวข้างนอกครับผม สวยงามมากครับ
เพราะว่าตอนนั้นไว้มาอันแกะสลักกัน
ชั้นบนชั้นนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ตรงนี้ก็คือ ดูข้างๆครับ ประดับได้สวยงามมากครับผมนี่ นี่ครับสวยจริงๆครับ งานศิลปะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ชั้น ที่ห้าครับ โอ้โห เป็นบันไดวงกต สูงจริงครับผมนี่ เป็นรูป
พอขึ้นก็แล้วแต่เพราะว่าข่อยขึ้นมาแล้ว แต่แต่ว่าตอนนั้นโอ้ยเจ้าเป็นเจ้าเดียวเป็นได้ดี เนี่ยคือมันบ่ขึ้นมาเพิ่งเลย แต่ตอนนี้เฮ็ดมาอย่างดีเลยแต่ว่าเพิ่นตั้งพัดลมไว้กลางทางเลย ตอนนั้นเฮาก็ไป
บ้านขึ้นบ่มานี่
เพิ่นว่าย่านบ่ล่ะย่าน ย่านคน
<laughs> ย่านลงมาบ่ฮอดเนาะ
นี่มันได้ที่ได้นี่
สูงจริงครับผมนี่ สวยงามมากครับ งานศิลปะ นี่คือห้องโถงใหญ่ครับ ชั้นบนสุด ของพระมหาเจดีย์ศรี ชัยมงคลครับ ลงครับผมไม่กล้าขึ้นครับผม ไม่ขึ้นเพราะว่ามีแต่คนผู้สูงวัยครับ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี เจ็ดสิบเอ็ดปีเจ็ดสิบเจ็ดปีครับผมอ่า ไม่ไหวครับ ก็เลยขอตัวลงก่อน พี่น้อง <laughs> ว่าที่ขึ้นไปชั้นที่หกไม่ไหวครับผม <laughs> บันไดสั้นแห้งครับ อ่า ข้างในครับ อ่า ก็เลยลงมาก่อน เออ เป็นครั้งที่สองครับผมที่ผมมาไหว้อ่า ขอพร อ่า พระ พระมหาเจดีย์ ศรีชัยมงคลครับ อ่า เอาคลิปนี้ก็ ขอลาพี่และน้องสามีครับผม ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมครับ ขอทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ